จากคลิปนับเงินสุดกร่างที่สีหนุวิลล์สู่ปฏิบัติการถล่มแก๊งค้ามนุษย์ครั้งประวัติศาสตร์ เรื่องราวทั้งหมดจะเปิดเผยว่าทำไมพวกมันถึงกล้าท้าทายกฎหมายขนาดนั้น และอะไรคือชนวนเหตุให้สหรัฐต้องส่งกองทัพดิจิทัล เข้ายึด Bitcoin มูลค่ามหาศาลขนาดนี้ คุณผู้ฟังเห็นคลิปนั้นหรือยังครับ ไอ้คลิปที่แก๊งคนจีนนั่งนับเงินดอลลาร์กับเงินหยวนเป็นปึกๆ อย่างกับกระดาษ ที่ไชน่าทาวน์เมืองสีหนุวิลล์ประเทศกัมพูชา <laughs> ท่าทีของพวกมันนี่มันอุกอาจมากนะคุณผู้ฟัง เหมือนกำลังตะโกนบอกโลกว่า กูไม่สนกฎหมายของประเทศนี้ คำถามคือทำไมพวกมันถึงกล้าขนาดนั้น ทำไมถึงไม่กลัวตำรวจ ไม่กลัวอะไรเลย อ่า ที่พวกมันไม่กลัว ก็เพราะพวกมันคิดว่ามีเกราะป้องกันที่ใหญ่กว่ากฎหมายท้องถิ่นยังไงล่ะครับ คุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่า เมืองสีหนุวิลล์เนี่ย เมื่อก่อนเคยเป็นเมืองตากอากาศที่สงบสวยงามมากนะ แต่แล้วเงินทุนมหาศาลจากจีนก็ไหลทะลักเข้ามา เปลี่ยนเมืองสวรรค์ให้กลายเป็น Sin City หรือเมืองบาปในชั่วข้ามคืน ตึกสูง คาสิโน โครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โตผุดขึ้นเต็มไปหมด แต่เบื้องหลังความเจริญจอมปลอมพวกนี้ มันคือศูนย์กลางของอาณาจักรค้ามนุษย์และแก๊งสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก มีเหยื่อกว่า หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนจากทั่วโลก ถูกหลอกมาทำงานที่นี่ พวกเขาถูกยึดพาสปอร์ต ถูกขัง ถูกบังคับให้โทรหลอกลวงคนอื่น ใครไม่ทำตามเป้าก็จะโดนทุบตีโดนช็อตด้วยไฟฟ้า โอ้ มันคือนรกบนดินชัดๆ แล้วคนไทยเราเองก็โดนหลอกไปเยอะ แถมยังถูกบังคับให้โทรกลับมาหลอกคนไทยด้วยกันเองอีกทอดหนึ่งด้วย มันเจ็บปวดมากนะคุณผู้ฟัง ที่ต้องกลายเป็นทั้งเหยื่อและผู้กระทำผิดในเวลาเดียวกัน เรื่องมันก็ดำเนินไปแบบนี้ ความโหดร้ายมันซุกอยู่ใต้พรมมานาน จนกระทั่ง มีฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐต้องหักลงมา เรื่องราวมันมาถึงจุดแตกหักจากโศกนาฏกรรมของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้คนหนึ่ง ชื่อปาร์คมินโฮ เขาแค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาที่ถูกหลอกด้วยข้อเสนองานรายได้ดี แต่สุดท้ายก็ถูกลากเข้าไปในนรกสีหนุวิลล์ ถูกทรมานอย่างหนัก และเสียชีวิตในที่สุด การตายของปาร์คมินโฮนี่แหละครับ คือเชื้อไฟที่จุดประกายความโกรธแค้นไปทั่วประเทศเกาหลีใต้ เรื่องนี้มันดังถึงขนาดที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ต้องออกมาประกาศกร้าวเลยว่า จะใช้ความพยายามทุกวิถีทาง all out effort เพื่อปกป้องพลเมืองของเขาให้ได้ นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดาแล้วครับ คุณผู้ฟัง แต่มันคือการประกาศสงครามกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้อย่างเต็มรูปแบบ และนี่คือจุดที่เรื่องมันพีคสุดๆครับ คุณผู้ฟัง เมื่อความโกรธแค้นของเกาหลีใต้เป็นแค่ระลอกคลื่นลูกแรก แต่คลื่นสึนามิที่แท้จริงกำลังจะซัดมาจากอีกฟากของโลก สหรัฐอเมริกาและสหราชอาณาจักร กระโดดลงมาร่วมวงด้วยเต็มตัว แต่พวกเขาไม่มาแบบธรรมดา เขาเล็งเป้าไปที่หัวของอสุรกายโดยตรง เป้าหมายหลักคือชายที่ชื่อเฉิน จื้อ หรือวินเซนต์ พลเมืองกัมพูชาเชื้อสายจีน ผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของกลุ่มธุรกิจยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า Prince Holding Group ไอ้กลุ่ม Prince Group นี่แหละครับ ที่ใช้โครงการอสังหาริมทรัพย์หรูหราบังหน้า แต่เบื้องหลังคือการฟอกเงิน ค้าอาวุธ และเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของแก๊งค้ามนุษย์ทั้งหมดในสีหนุวิลล์ และแล้ว ค้อนของยักษ์ใหญ่ก็ทุบลงมาเต็มแรง กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ หรือ DOJ ได้เข้ายึดทรัพย์สินครั้งประวัติศาสตร์ คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นเงินสด
เอครับ ไม่ใช่เลย มันคือ Bitcoin จำนวนเท่าไหร่รู้ไหมครับ แสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บี ที ซี หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บี ที ซี ตีเป็นมูลค่าณตอนนั้นคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ใช่ครับคุณผู้ฟัง ฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ นี่คือการยึดทรัพย์ครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเลยนะ เงินที่พวกมันใช้กลโกง Pig Butchering หลอกคนทั่วโลก โดยเฉพาะคนอเมริกันที่เสียหายไปหลายพันล้าน ถูกยึดเกลี้ยงในพริบตา จากคลิปโชว์นับเงินสดไม่กี่ล้าน สู่การถูกกองทัพดิจิทัลของสหรัฐยึดเงินดิจิทัลไปเป็นหมื่นล้าน มันคือการตอบโต้อย่างสาสมที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลย ทีนี้เราย้อนกลับมาที่คำถามแรก ทำไมพวกมันถึงกล้า ทำไมตำรวจกัมพูชาถึงทำอะไรไม่ได้ ก็เพราะไอ้ตัวการใหญ่อย่างไอ้เฉิน จื้อนี่แหละครับ ที่มีอิทธิพลล้นฟ้า มีรายงานว่าเขาเป็นถึงที่ปรึกษาให้กับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเลยนะ เครือข่ายของเขามันหยั่งรากลึกไปถึงชนชั้นนำของประเทศ มันใหญ่เกินกว่าที่ตำรวจท้องถิ่นจะไปแตะต้องได้ แถมยังมีเรื่องน่าตลกปนน่าโมโหอีกนะครับคุณผู้ฟัง ตอนที่เกาหลีใต้ส่งคณะผู้แทนเข้าไปเพื่อขอความร่วมมือ ทางการกัมพูชากลับเคยตอบโต้กลับมาว่าไม่ต้องมายุ่ง และบอกให้กลับไปแก้ปัญหาในประเทศตัวเองซะ <laughs> พูดออกมาได้ยังไง แต่หารู้ไหมว่าพายุลูกใหญ่กว่าจากอเมริกากำลังจะซัดเข้ามาล้างบางทุกอย่าง คำพูดอวดดีเหล่านั้นเลยกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยในทันที ตอนนี้การโจมตีทางการเงินครั้งประวัติศาสตร์นี้ อาจจะเป็นการปิดฉากยุคทองของแก๊งสแกมเมอร์ในสีหนุวิลล์ แต่อย่าเพิ่งวางใจไปนะคุณผู้ฟัง สงครามยังไม่จบ เพราะเมื่อฐานที่มั่นในกัมพูชาถูกทลาย พวกมันก็แค่ย้ายฐานปฏิบัติการ ไปยังพื้นที่ที่กฎหมายเข้าถึงได้ยากกว่า อย่างเช่นเมืองเมียวดี ชเวโกโกตามแนวชายแดนพม่าไทย หรือแม้กระทั่งในประเทศลาว ซึ่งหมายความว่าคนไทยเรายังคงตกอยู่ในความเสี่ยงสูงสุด ภัยร้ายมันแค่ย้ายมาจ่ออยู่ใกล้รั้วบ้านเรามากขึ้นเท่านั้นเอง เรื่องนี้ยังต้องติดตามกันอีกยาวครับว่า การไล่ล่ากวาดล้างเครือข่ายที่เหลืออยู่จะเป็นยังไงต่อไป ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ไปให้ด้วย เราต้องรู้เท่าทันพวกมัน เพื่อปกป้องตัวเราเอง และคนที่เรารัก จากอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่มันแฝงตัวมาในคราบของการลงทุนและการพัฒนานี่แหละครับคุณผู้ฟัง